อ่ะทุกคนอยากฟังอดีตชาติอดีตชาติผมไหมผมฝันนะที่ผมฝันนะผมเล่าได้นะความเป็นมาของอดีตชาติผมอะ คือผมฝันแบบจนจนจบในเรื่องอะจนจบอดีตชาติผมเรื่องนั้นเลยผมสรุปออกมาให้ทุกคนฟังได้นะ ห้าหมื่นอัพความเร็วจะแรงไหมแรงดิ พี่เลียวแล้วพี่ก็ไม่เบียวด้วยน้อง พี่เลียวแล้วพี่ก็ไม่เบียวโอเคไหม เห็นไหม มามา มาครับ คือ ผมจะเล่าอดีตชาติผมให้ฟังนะครับ ที่ผมฝันนะครับ ตอนหนึ่งขอนั่งเรื่อยๆนะ นี่นะครับ คือ ผมจะเล่าอดีตชาตินะครับตอนนี้ตอนนั้นผมฝันนะครับผมฝันแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจริงมากเลยนะครับ คือตอนนั้นผมอยู่ผมเกิดมาในประเทศจีนนะครับ ผมเกิดมาในครอบครัวที่ ถ้าถ้าพูดกันสมัยก่อนก็คือชนบทครับ ชื่อของผมมีนามว่า ยุทธภพเซี่ยงไฮ้ ยุทธภพเซี่ยงไฮ้ชื่อของผมมีนามว่าอย่างนี้ ผมถูกเด็กๆทุกคนดูถูก โดนพวกชนชั้นขุนนางดูถูกว่าผม ไม่มีอันจะกิน ผมโดนแต่ละอย่างผมโดนโดนแบบกลั่นแกล้งผมบั่นทอนมากครับเพื่อนไม่คบ แต่ผมดันไม่เห็น สมบัติพ่อของผมที่พ่อผมทิ้งไว้ให้ก่อนที่จะจากผมไป มันเป็นดาบ ยาวมากเป็นดาบอยู่ในฟัก พ่อบอกห้ามเปิดดู แต่ผมก็เปิดดู แล้วผมพบว่าในกล่องนั้นเป็นดาบ เป็นดาบเหมือนหยกมังกรเป็นสีเขียวๆแบบเป็นหยกมังกรเลย ผมก็แบบด้วยความที่ไม่รู้ ผมก็ตกใจปิดกล่องนั้นไป จนวันต่อมา
รถลอบรถลอบรถลอบ
ไอสัตว์เอ้ยกูกำลังเล่าเลย เฮ้ยเอา บ้อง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 
รถลอบ
บ้อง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 แมวอย่างนี้เพื่อน ต่อคือ หลังจากที่ผมปิดกล่องนั้นไปนะครับ วันต่อมาพวกแก๊งทวงหนี้ก็มาทวงแม่ผม และด้วยความที่แม่ผม ติด หนี้มาหลายปีแล้ว จนกระทั่งมันทนไม่ไหว มันก็เลย รุมกระทำชำเราแม่ผม ผม ที่เดินกลับบ้านไม่เห็นพอดี ผมก็เลยรีบวิ่งไปหยิบดาบในกล่อง เพื่อมาฆ่าพวกมัน แต่สุดท้ายด้วยความที่ผมไม่มีฝีมือ มันก็ทำให้ผมเกือบตายแต่ด้วยความที่ผมมีดาบผมก็เลยฆ่ามันหมดสามคน สามคน ตัวที่หนึ่งชื่อจริง ตัวที่สองชื่อเบนซ์ อีกตัวหนึ่งไม่รู้ชื่อฆ่าไปก่อน
ไอ้เจ๊ก ไอ้เจ๊ก
ว่าไงบ้าง
ว่าเรามาใส่หมัดคู่เนี่ย
ว้ายไอ้เหี้ยเฮ้ยใครไว้สัตว์ ไอ้เหี้ยกวนตีนไอ้เหี้ย แม่งเอากูตกใจเลยไอ้เหี้ย
ว่าเราใส่กันเนี่ย มา
บ้องกูเล่าประวัติอยู่
หมัดก๊อตก๊อตก๊อต
ก๊อตอะไรมึงมึงเมาแล้วบ้อง บ้องกูเล่าประวัติอยู่กล้อง
ดีครับก๊อต ยูซี่
เอ้ยบ้องกูเล่าประวัติอยู่บ้อง
อีอะไรเอ้ามึงจะหนีไปไหนมานี่
กูไม่ได้นี่จะหนีกูจะเล่าเล่าเรื่องให้คนดูกูฟังกูกูระลึกอดีตชาติได้
มาต่อยกันก่อน มาต่อยกันก่อน
มาต่อครับทุกคนคือหลังจากที่ผมฆ่าสามคนนั้นตายนะครับผมแต่ด้วยผมฆ่าไม่เอ้ยผมฆ่าด้วยความที่แม่ผมตอมใจโดนกระทำชำเราแม่ผม
มาต่อยกันก่อน
ก็เลยได้เสียตรงนั้นไปเลยครับ หลังจากนั้นผมก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า พวกขุนนางไม่เป็นอย่างนี้กันทุกคนเลยเหรอ มันถึงละคราวที่กูต้องมา ปฏิวัติแล้วกูไม่อยากให้คน ที่เป็นชนบทแบบกูต้องมาโดนกระทำชำเราแบบนี้แม่งไม่แฟร์ แล้วตั้งแต่วันตอนนั้นมากูเลยเริ่ม เริ่มเข้า เข้าเส้นทางของนักรบ เพื่อที่จะไปกลายเป็นแม่ทัพ
โลกนี้มันไม่แฟร์
เพื่อที่จะเป็นแม่ทัพในราชวัง ผมเลยเริ่มไต่เต้าฝึกวิชา และด้วยการที่ผมฝึกวิชาด้วยความที่ผมต้องการเก่งเร็วผมเลยไปหาท่านอาจารย์คนหนึ่ง ท่านอาจารย์คนนั้นชื่อก๊อฟ ท่านอาจารย์คนนั้นชื่อก๊อฟ ท่านอาจารย์คนนี้ได้สอนวิชา กระบวนท่าที่สองถึงท่าที่สิบแปดให้ผมแต่ไม่ยอมบอกกระบวนท่าที่หนึ่งให้ผม ผมก็ไม่รู้อาจารย์ยกอะไรแต่ด้วยความที่เขา ก็ให้มาตั้งเยอะแล้วผมก็เลยเริ่มพเนจร สู้ท้ารบกับคนไปทั่ว ผมชนหมดเลยไม่สนว่าใครเป็นใครเจอข้างทางผมฟัน ใครถามทางผมฟัน คือ หน้าตอนนั้นผมโกรธแบบใครใครเดินมาถามผมก็ มอืม ใครมาผมก็อืมแล้วผมก็ฟัน ผมไม่ยอมให้ใครเข้ามาใกล้ผมเลย ด้วยความที่ผมไม่ไว้วางใจใครเลยนอกจากอาจารย์ ผมฟันหมดทุกคนครับถึงมันจะดูโหดร้ายนะครับแต่ ถ้าทุกคนที่เข้าใจสังคมที่ผมเจอมาก็จะเข้าใจครับว่า เจอมาหนักครับ ผมเลียวครับไม่ไม่เบียวครับผมผมเลียวครับผมจะพูดอีกรอบสุดท้ายนะครับผมเลียวโนเบียวครับผม คือหลังจากนั้นผมก็ได้ไต่เต้าจนผมมียศบรรดาศักดิ์ เป็นถึงหัวหน้าพรรคที่กองร้อยสามสิบแปด ในสังคมตอนนั้นมีแต่คนดูถูกครับดูถูกคนชนบทไอ้คนชนบท มันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งพูดว่า ไอ้ชนบทชั้นต่ำ ด้วยความที่ผมไม่แคร์ใครนะครับผมก็เลยฟันปากแม่งไปเลยนะครับ ทำให้ คนชนบทมองผมเป็นแกนนำนะครับว่าไอ้นี่แม่งกล้าเปิดว่ะ ไอ้นี่แม่งกล้าเปิดแม่งกล้าเอาหมดเลยว่ะ คือมันมองแล้วมันก็ยกให้ผมเป็นหัวหน้ากองร้อยปฏิวัตินะครับของชนบท
กล้วยเวลา ไอ้กล้วยมันเล็กอยู่แล้วแหละ
อันนี้ไม่โม้อันนี้อันนี้อันนี้ผมฝันผมฝันจริงๆครับคนดูอันนี้ผมฝันอดีตชาติผมจริง
เฮ้ย กล้วย
ผมรู้สึกหน้าเหมือนผมด้วยตอนตอนนั้นอ่ะ
กล้วยของเล็ก หรือเปล่า
มันทำให้ผมได้ได้ไต่เต้าเป็นหัวหน้าพรรคนะครับกองร้อยที่สามสิบแปด
เฮ้ย
กลับแก๊งเลยนะตอนนี้
เรื่องของโคตรมันอะ
ดูทรงแล้วมันมาน่าจะมายุบแก๊ง
เฮ้ยไฮไฮ
แล้วผมตัดไปเลยนะผม
ไฮมึงโดนแน่มันมาแล้วไฮ
อุ้ยไอ้เหี้ยทีมเด็กมันมาเหี้ยอะไรเยอะแยะเลยวะ
ไฮมึงโดนแน่
เฮ้ย
ของโคตรมันอะ
มาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันมาทำเหี้ยอะไรวะเฮ้ย
ยุคไอ้
โดนกูอยู่ดีอะ
เฮ้ย มันมาทำอะไรวะ
เฮ้ยมึงอย่าบอกไอ้นมนะเว้ย
เฮ้ยมาเยอะจัดเลยไอ้เหี้ย บัตรประกันมีเท่าไหร่วะ
มันมาให้เรากระทืบเว้ยพี่ไฮบอกมาอย่างนี้
สอง นั่นครับ การเดินทางของผมอะ ตั้งแต่ตอนนั้นมาผมก็ได้พัฒนาแล้วนำพรรคพวกชนบทของผมได้กลายเป็น กองรบที่แท้จริงของกองร้อยที่สามสิบแปดแล้วผมก็ได้เป็นแม่ทัพชื่อว่ายุทธภพ เซี่ยงไฮ้นะครับผม
แอบหลังหินอีกแล้วมึงดูดิยี่คนน่ากลัวไอ้สัส ขึ้นมาแบบไอ้นั่นน่ะโมเสสน่ะเห็นปะ ปีนขึ้นแบบ
ผมก็เลยหลังจากนั้นผมก็ได้ประกาศกร้าวว่า ไม่มีใครเก่งไปกว่าใคร ไม่มีใคร รวยไปกว่าใคร ไม่มีใครมีอำนาจมากกว่าใคร จงศรัทธาในตัวเอง และศรัทธายุทธภพเซี่ยงไฮ้ ขอบคุณครับ
โอมาโอมาหนูอยู่ไหนโอมาเมา
เ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เสีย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  เสีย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  เสียเสีย เรียกผมว่านักปรัชญาครับ นักปรัชญา คือผมป้องกับทุกอย่างละปองใจสักทีทุกสิ่งที่มีนะผมปองไปหมดละ ขอบคุณที่เรียกผมท่านอาจารย์นะครับผม คนที่เรียกผมท่านอาจารย์อาจจะระลึกฝันพร้อมไปกับผมนะครับคนที่เคยร่วมรบมาผมได้เป็นเคียงบ่าเคียงไหล ลูกน้องผมนะครับ อาจคนที่ระลึกชาติได้เหมือนผมอาจจะไม่ดูว่าผมปัญญาอ่อนนะครับ เขาจะรู้ว่าผมเป็นใคร กินแล้วครับยา กินแล้วครับ ท่านอาจารย์ ครับเชนา ครับน้องขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยกูมา
รับซ้ายรับซ้ายรับซ้ายหน่อย
กิน
พี่มาตาย
ออกศึก
ไหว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 
ออกศึก
โอเคช่วยเพื่อนโอเคช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหยิบศพเขามาด้วยหยิบศพ
ดีเพื่อนเยอะๆ
ออกศึก ออกศึก ออกศึก
จะแคสอีกแล้ว
เปลี่ยนมีดหน่อยหยิบศพเยอะๆเปลี่ยนมีดครับ lk เปลี่ยนมีดหยิบศพหน่อย lk เปลี่ยนมีด โอ้ lk เปลี่ยนมีดแล้ว lk เปลี่ยนมีดแล้ว
ขอบคุณหนึ่งหัวใจด้วยนะครับ อะไรอะแตกกวงแตกกวงขอบคุณหนึ่งหัวใจสีแดงด้วยนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณที่ส่งของขวัญมาให้นะครับ ขอบคุณที่เชื่อในเรื่องราวของผมนะครับออกศึก
แล้วไหวแล้วเปลี่ยนมีด
ออกศึก โอ้ยโอ้ยอินบีขึ้น ออกศึก
เขาด้วยเนี่ยเนี่ยศพศพเขาตาย
เนี่ยหยิบดิเนี่ย
เฮ้ยทำไมอุ้ม
ไม่ติด
ไม่ตายหยิบไม่ได้
ฮะใครนอนตายอยู่เนี่ยเพื่อนนอนตายห่าอยู่เนี่ยเฮ้ย พี่เทมึงชุบเพื่อนด้วยดิมึงอีโก้ไป ชุบเพื่อนอีโก้ไป
ออกศึก ออกศึก ออกศึก
โอ้นี่
ออกศึก
เทวานาบี ข้ามศพเพื่อน
ออกศึก
กดกดกดรัวๆเลยกดรัวๆเลย
ออกศึก
ไปไปไป
เทลมาเทลเทล
เฮ้ยเอาเขาออกไปไม่ได้ เอาเขาออกไปไม่ได้
ออกศึก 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 ออกศึก
ยัดเลยยัดเลยยัด
โอ้ย
ทิปทิปภาพผมตัวตัวยืน
ออกศึก
ยืนนิ่งยืนนิ่งอยู่
ไอ้ไอ้เหี้ยอะไรเข้าคอวะ เหี้ยน้ำลายไหล
นายทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณของขวัญเก้าสิบเก้าอันด้วยนะครับขอบคุณหัวใจเก้าสิบเก้าอันด้วยครับขอบคุณครับ ออกศึก ออกศึก เฮ้ยปล่อยวัดปล่อยวัดปล่อยวัด
โอเค
ปล่อยวัดหลบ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 แม่ทัพเล่นเอง
เขารีข้างนอกนะเขารีข้างนอกไปหยิบศพมาดิ
เฮ้ยไปรีข้างนอกดิไปรีข้างนอกดิ
เขารีข้างนอก
กูขึ้นลำกูขึ้นลำออกศึก ออกศึก
ไม่มึง
ออกศึก
ศพมาตรงกลางดิเอา
ออกศึก
ให้หมดดิ
ออกศึก ออกศึก ออกศึก
โทษ
ออกศึก ออกศึก
ปล่อยจีนเล่นเลย
หลบตัวไหนเหลือ
เปล่ามึงมีเพจหรือเปล่ากูถามมึงแค่นี้แหละ
ออกศึก
เลยนอกองอ่ะ
ตีที่อะไรกูตีไอ้นี่
เฮียนายไม่มีเพจ
เหี้ยเมื่อนอ่ะ
โอ้ยตัวปีสกอตตัวนี้
ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับผมขอบคุณที่ศรัทธาในตัวผมนะครับขอบคุณที่ส่งของขวัญให้นะครับผม ขอบคุณ ใจเก้าอันด้วยนะครับขอบคุณครับผม thank you ครับผม I love you I love you ขอบคุณครับผม
ไม่มันทะลุ
ไอ้เหี้ยบูมันเบียร์ละ ไอ้เหี้ยบูเนี่ยมันเบียร์นะ เองสามเองเอง เองสามเองเองสามเอง
รักจุดแหลก
เองสามยังเอง
เอา
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไอ้กูก็อยู่ที่ตั้งนาน
วันนี้จะไม่กล้าตีกาเซีย
เอามั่ว
ไอ้เหี้ยไผ่
อ้วน
โอ้กูมาไม่ทันอีกแล้วมาจีกูทะมาไม่ทันอีกแล้ว
ใช่ไหมอันนี้น่าจะไก่สุดแล้วเขาเลยให้มายืน
กูไม่ทันอีกแล้วกูต้องรอตาหน้าอีกแล้ว
สปาเคครับ
มันเหมือนแบบเป็นขี้กากครึ่งหัว
โอ้กูมาไม่ทันอีกแล้ว